สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะเป็นวันครู
อืม อืม
นะคะ
สัปดาห์ที่สามของเดือนมกราคม
ใช่ ค่ะเป็นวันครูนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แสดงกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์
ครับ อ่า ครับ อืม
ก็คือว่าการทำตัวให้เป็นศิษย์ที่ดี
ครับ
ครูบาอาจารย์สอนอะไรเรามาไม่ว่าตั้งแต่อนุบาล หรือว่าจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม ครับ
แต่ว่าครูบาอาจารย์มีอยู่กับเราทุกที่ ครูที่สอนเรานะ
อืม
เรื่องนู่นเรื่องนี้แบบว่าทุกคนเป็นครูเราได้หมด
อืม ครับ
นะคะ เพราะถ้าเรามองเห็นทุกคนเป็นครู
อ่า
แม้แต่ศัตรูของเราเองนะอ้าย
อืมอืม
นะคะ เราก็จะได้เรียกว่าสิ่งดีๆเนี่ยแล้วก็เข้ามาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง
อืม
อืมและเดี๋ยวในช่วงท้ายของวันนี้นะคะ
ครับ
เราก็มี ธรรมะ ของครูท่านหนึ่งนะคะซึ่งแหม่มเองก็ได้ไปกราบอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็คือ
ครับ
อาจารย์วศินทร์อินทสระนะคะเรียกว่าท่านก็เป็นปราชญ์คนหนึ่งนะคะในทางพระพุทธศาสนา
อ๋ออ่า ครับอ่า อ่า
ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพระไตรปิฎกเวลาเนี่ยไม่เข้าใจภาษาบาลีข้อไหนคำไหนอะไรเงี้ยนะคะก็จะไปขอความกรุณาเมตตาจากท่านให้อธิบาย
อืม อ่า ครับ
ซึ่งท่านก็มีหนังสือมาให้อ่าน แล้วก็
อ่า
มีคำอธิบายให้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะอ้ายนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวในช่วงท้ายรายการก็จะนำมาพูดคุยกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สัปดาห์นี้แบบมีกิจกรรมอานาปานสติไหมครับ
มีค่ะนะคะ
ครับ มีจัดที่ไหนครับ
เป็น กิจกรรมอานาปานสติเด็กสัญจร
อืมอืมอืม
นะคะจัดที่ศูนย์ธรรมะกัมมลาจังหวัดปราจีนบุรีวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม แล้วก็ที่สวนธรรมตรังนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
ก็ไปกันได้นะคะ
ครับ เอาละ เข้ามาสู่ในช่วงพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกนะฮะ วันนี้เป็น คำพูดของศาสตราจารย์คาร์ลเพียร์สันนะครับ ท่านบอกว่า ถ้าปราศจากความสุขทางกามารมณ์ ชีวิตจะอยู่ยั่งยืนได้แลหรือ ถ้าปราศจากความเชื่อใน อมฤตภาพ มนุษย์จะเป็นคนดีมีศีลธรรมได้แลหรือ ถ้าปราศจากกราบไหว้บูชาพระเจ้า มนุษย์จะเจริญก้าวหน้าทางธรรมได้แลหรือ ได้สิ พระพุทธเจ้าทรงเฉลย เป้าหมายเหล่านี้อาจบรรลุได้ด้วยปัญญา ปัญญาเท่านั้นคือลูกกุญแจนำไปสู่มรรคที่สูงขึ้น ซึ่งควรค่าแก่การแสวงหาในชีวิตนี้ ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่จะนำความเยือกเย็นและสงบมาสู่ชีวิตนี้ จะทำให้มนุษย์ไม่หวั่นไหวต่อพายุแห่งโลกมายาทั้งมวลนะครับที่บอกว่าเอ่อเราจะมีความสุขได้จริงหรือถ้าเราไม่อย่างโน้นอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าตอบว่าได้สิใช้ปัญญา
อืม ค่ะ ใช่
อ่า
ค่ะแหม่มเชื่อว่าเรายังมีรักโลภโกรธหลงอยู่เพียงแต่ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้
ครับ อืม
เราเห็น
ครับ
นะคะเหมือนกับที่แขกรับเชิญของเราท่านนี้นะคะซึ่งวันนี้มาพูดคุยกับเราในสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะก็คือพี่ซุยนะคะหรือว่าคุณวรรณาจารุสมบูรณ์พี่ซุยเนี่ยนะคะซึ่งก็เรียกว่าปัญญาของพี่ซุยตอนนี้เนี่ยที่เราได้พูดคุยได้ฟังกันมาก็คือหมายความว่าในการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะเวลาจะเจอเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อ่า อ่าอ่า วันนาจารุสมบูรณ์ครับ อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ
มรณานุสติ
อืมอืม
ความตายเป็นที่ตั้งพอเราคิดถึงเรื่องความตายอ้าย
อืม
ทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยมันเล็กหมดเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ซุยเนี่ยคิดตลอดก็คือว่าเราต้องใช้วินาทีทุกวินาทีของเราเนี่ยนะให้มีคุณค่า
อืม ครับ อ่า ครับ
รวมไปถึงตอนนี้พอคุณแม่เสียแล้วก็ยังคงใช้ชีวิตทุกนาทีให้มีคุณค่าก็คือว่าเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับตัวเองด้วยแล้วก็สอนคนอื่นๆด้วยนะคะอ้ายนะคะ
อืม ครับ อ่าอ่าฮะ
ไปติดตามเรื่องราวของพี่ซุยกันต่อเลยค่ะ
ได้มีโอกาสไปเจริญสติกับพระอาจารย์อยู่ครั้งหนึ่ง แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งท่าน ให้ข้อธรรมว่าเวลาที่เราเห็นความโกรธเนี่ยให้ดูเฉยๆอย่าไปเป็นผู้โกรธเราก็เอ๊ะดูเฉยๆมันดูยังไงก็ไม่
อืม
อืม
เข้าใจนะคะ
อืม
จนตอนที่ได้มีโอกาสกลับมาดูแลคุณแม่ที่บ้านเนี่ย แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งคุณแม่เนี่ย ปลุกทุกชั่วโมง
อืม
ปลุกขึ้นมาว่าจะเข้าห้องน้ำ พอครั้งที่สองมันเริ่มหงุดหงิดเราเริ่มใส่อารมณ์
อืม อืมอืม
นะคะท่านก็ท่านก็เริ่มพอเราโกรธท่านก็เริ่มฉี่ไม่ออกอีก
อืม
เราก็โมโหมากอะโมโหมากทำไมอะทำไมแม่ไม่เห็นใจลูก
อืมอืม
อืม
กลางวันก็ทำงานกลางคืนก็อยากนอนทำไมแม่ต้องปลุกเรา
อืม
อืม
คืนนั้นนอนไม่หลับ ก็นึกถึงเสียงพระอาจารย์เลยค่ะ ให้ให้ดูความโกรธอย่าไปเป็นผู้โกรธเราก็เห็นหัวใจมันแบบดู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 ความโกรธมันยังขึ้นอยู่เลยนะคะ
อืม
อืม
แล้วเราก็เห็นเลยอะว่าลมหายใจมันก็แบบ
อืม
ถี่กระชั้นด้วยมันเหมือนกับว่าความโกรธมันเหมือนปรอทที่มันพุ่งปรี๊ดขึ้นไปข้างบนพอวันวันวินาทีที่เราเห็นว่าความโกรธมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
มันลงเลยค่ะ
อืม
ลมหายใจมันก็แผ่วลง เอ่อเสียงหัวใจเราก็เต้นเบาลง
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเราก็หลับได้
อืม
วันนั้นมาเลยค้นพบนะคะว่าที่ตัวเองหลับได้หลับไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ที่คุณแม่
อืม
แต่เป็นเพราะความโกรธของเรา
อืม
แล้วเราไม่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 มีปัญญาเห็นตัวเราเองเราก็เลยให้ความโกรธมันเล่นงานเรา
อืม อืม อืม
แล้วทุกครั้งที่นอนไม่หลับด้วยสาเหตุนี้
อ
อืม
นะคะ
ืม
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะบอกคนในบ้านเลยค่ะพี่น้องทุกคนเลยว่ากลางวันนะ ฉันดูให้แต่กลางคืนเนี่ยคนอื่นต้องมานอนกับคุณแม่เพราะ ไม่อยากถูกปลุกเพราะถ้าถูกปลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ตัวเองจะนอนไม่ได้ อันนี้กลายเป็นแบบว่ากลายเป็นข้อห้าม อย่ามาปลุกฉันตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ปรากฏว่าแม่ปลุกอีกทีหลับได้ทุกครั้ง เพราะมันไม่มีความโกรธที่มาเล่นงานเรา ค่ะก็รู้ว่าหงุดหงิดก็รู้แล้วก็ทำหน้าที่ไปแล้วพอท่านหลับ อ่ะเราก็นอน เราก็นอนได้สบาย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหา ค่ะ
ท่านเป็นครูเนาะ
เป็นครูมาก
ท่านเป็นครูเนี่ยมาสอนให้เราเห็นความโกรธไง
ค่ะซึ่งมันมันเหมือนกับว่าตอนที่เราฟังธรรมะเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เข้าใจนะคะแต่พอเราได้มีประสบการณ์กับตัวเองมันเหมือนมันเข้าใจซาบซึ้งว่าอ๋อเป็นผู้โกรธกับการที่เราเห็นความโกรธมันต่างกันยังไง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะเวลาที่มันเริ่มมีอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ดูลมหายใจไป กำลังหงุดหงิดแล้วนะกำลังโกรธแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้หลายอย่างเลยมันเบาลง อะไรที่เรากำลังจะแบบหลุดออกไป คำพูดท่าทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ ค่อยๆถอนออกมาได้ค่ะ
มันเป็นอนิจจังนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นความโกรธแล้วเกิดขึ้นกำลังตั้งอยู่แล้ว ถ้าไม่ยอมเอามันลงนี่นอนไม่หลับแน่เลย
จริงค่ะ
พอดูปุ๊บมันก็ดับ
จริงค่ะ
ดับก็จบไปเลยแต่เดี๋ยวเราว่ามันขึ้นมาใหม่แต่เราเราก็เห็นเราก็จะสั้นลงสั้นลงนะคะ
ถูกค่ะ
นะกฎอนิจจัง
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตมากเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่องคุณแม่อย่างเดียว
ค่ะ
พอเจอเรื่องอื่นในชีวิตเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้ค่ะมันรู้สึกมันง่ายมากเลยที่เราจะกลับมาที่ลมหายใจแล้วเราก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างใน
ค่ะ
ค่ะ
คือเราไม่ดูข้างนอกแล้วดูข้างใน
ใช่ค่ะซึ่งอันนี้ค่ะก็เลยทำให้ สนใจมาปฏิบัติธรรมในระยะหลัง
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย work work ธรรมะจัดสรรธรรมะ work แล้ว ก็เลยเข้าไปเรียนต่อเพิ่มเติม หรือว่าฝึกปฏิบัติแบบเข้มข้นขึ้น
ใช่ใช่ค่ะคือตอนตอนที่คุณแม่ยังป่วยอยู่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอกาสที่เราจะไปเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมไปเข้าคอร์สยาวเนี่ยมันทำได้ยากนะคะแต่ก็ศึกษาจากเทปบ้างดูในอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะอ่านหนังสือบ้างแล้วก็ฝึกปฏิบัติเองหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะคะว่าอ๋อบอกให้เดินจงกรมแบบนี้
ดีจัง
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำตาม
เราก็ไปรู้ของเราไปนะฝึกเรียกว่าฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นที่วัด
มีมีหลายคนนะ รู้สึกเรื่องโกรธเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะของพวกเราที่ทำงานในโลกปัจจุบันอย่างที่คุณวนาพูดก็คือถ้าเราดึงตัวเราออกแล้วเรามองความโกรธคือเรากลายเป็นคนดู ไม่ใช่คนแสดงถ้าเราแสดงปุ๊บคือมันมีผลต่อเราละ มันจะหลุดหมดละตานะฮะปากไปละนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นนางยักษ์เลย
<laughs> นะครับควันออกหูใช่ไหมครับนี่คือตัวแสดงละถ้าเป็นประทับร่างก็คือเต็มองค์นะฮะเต็มองค์เลยนะครับอันนี้ความโกรธมาเต็มแต่ถ้าเมื่อไหร่เราถอนตัวออกมาแล้วดูมันใช่ไหมฮะแต่เรา
ค่ะ <chuckles>
ใช่
ยังดับมันไม่ได้นะมันยังอยู่กับเรา
ค่ะ ยังอยู่ค่ะ
มันอยู่กับเรา มันเกิดกับเราผมบอกกับแม่เมื่อกี้ว่าเราปฏิบัติธรรมนี่มันดีนะมันมีอันสัญญาณเตือนภัยหวอ
ค่ะ
อืม
ตู้ตู้ของผมนะ เฮ้ยสมฤทธิ์อยู่คิดชั่วขนาดนี้ได้ไงนี่คือกำลังโกรธเขานะอะไรเงี้ยมันจะมีตัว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 บอก
อืม
อืม
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่านี่คือ
สัญญาณเตือนภัย <chuckles> ค่ะ
เมื่อก่อนเราไม่มีสัญญาณเตือนภัยนี่นะไม่มีนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือมาปุ๊บรับเต็มที่เลย
แสดงเลย
แสดงเลย
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ
ตอนนี้ขอดูสคริปต์ก่อน
<laughs> สคริปต์เป็นยังไงบ้างแกแกไปดูอ่ะแล้วเธอแสดงไป
เออ เออโอ้ฉันบทนี้ฉันไม่ค่อยชอบอ่ะ
นะ
เธอแสดงไปแล้วกันฉันขอดู
จริงๆนะการปฏิบัติธรรมทำให้เราได้แยกมันออกมาได้อะแยกตัวเราออกไปได้นะไม่ตกเป็นทาสของมัน
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งตอน ตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับค่ะว่ามันจะมีบางครั้งที่เราก็ทำได้และบางครั้งที่เราทำไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ คือมันถอนไม่ทัน
ค่ะ
อ่าฮะ
คือมันเห็นจังหวะนี้น่าจะถอนนะ แต่มัน มัน มัน มันไปแล้ว <chuckles>
อืม
อ่า
มันแสดงไปครึ่งตัวแล้ว
อ่า
แล้วค่อยมาถอนทีหลัง
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้อ่ะแต่
นะคะ อืม ใช่
ใช่
เพียงแต่ว่ายังทำไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้ไม่รู้และทำไม่ได้อีก
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
เออ
เต็มที่เลยนะครับและยังบอกว่าฉันถูกด้วยนะ
อ่า
ค่ะ
ใช่
เออ
ซึ่งพอ พอบางครั้งที่พอเราไม่รู้ตัวเนี่ยค่ะ มันจะกลับมาเป็นความรู้สึกผิด แล้วมันทำให้เราสะสมจิตที่มันแบบว่า
เออ ก็ขุ่นมัวอีก
ขุ่นมัวอีก
ค่ะ
ซ้ำเข้าไปอีกนะคะแต่พอมัน
นะ เออ
มันแม้ว่าจะทำไป เอ่อ ไปบ้างแล้ว แต่ว่ามันถอนทันเนี่ยอย่างน้อยเรารู้ว่าเราต้องแก้ตัวใหม่อย่างไร
ครับ เออ
มัน มันเหมือนกับอย่างที่อาจารย์บอกมันรู้มากขึ้น
อืม
เออ
พอมันรู้ขึ้นมันก็ เอ่อ แล้วเราต้องทำตัวยังไงต่อ
เออ
ค่ะ
เออ
จากสิ่งที่เรารู้ถูกไหมคะ
ครับฮะ
ค่ะใช่
ค่ะ
รู้วิธีจัดการกับมัน
ค่ะ
อ่าคือจิตที่มันรู้แล้วเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปจัดการอะไรเลยนะคะ
รู้วิธีการจัดการ
ค่ะ
มันจัดการของมันเองโดยอัตโนมัติเลย
อ่าฮะ
ระระดับหนึ่งมันมันมันดีขึ้นเลย
ระดับหนึ่งค่ะ มันค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องมาหนึ่งสองสามละ แต่ว่าตอนแรกๆอ่ะต้องพยายามหนึ่งสองสามก่อน
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะไม่ต้องมีหนึ่งสองสามละ
อ่าฮะ
นะคะ มันก็เป็นเรื่องราวเดียวกันแล้วจะเร็วขึ้น
อ่าฮะ
หน้าตาก็เลยผ่องใสแบบนี้ละค่ะ <laughs> แล้วคุณแม่คุณแม่
ใช่แล้ว ค่ะ
เออ
ได้รับธรรมะบ้างไหม
คือคุณแม่ก็เป็นคนจีนแบบคนจีนทั่วไป
ครับ
ที่ท่านก็เอ่อไม่ได้เป็นแบบว่าชาวพุทธที่เคร่งครัดอะไรถูกไหม
ค่ะ
ครับอืม
คะท่านก็ถือว่าท่านทำมาหากินสุจริต
อ่า
เอออ่า
เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีนั่นก็
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
โอเคแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะเอ่อ
แต่พอเราเราได้เรียนรู้ธรรมะเนี่ยแล้วเรามาต้องเลี้ยงดูคุณแม่เราเราไอ้ตรงเนี้ยเราได้พูดเอ่อธรรมะหรืออะไรให้ท่านฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ จริงจริงๆก็มีแบบว่าชวนคุณแม่สวดมนต์บ้างเอาแบบท่อน
อืม
อืม
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
โอมานีปัทมีหุมอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ลองท่องเอ่อในสวดในใจบ่อยๆให้จิตท่านคุ้นชินกับคำสวดเปิดเทปให้ท่านฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ท่านแบบชินอะกับเอ่อเสียงบทสวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อ่า
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เนียนคิดว่าเป็นธรรมะที่คุยกับคุณแม่เนี่ยค่ะไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ในตำรงตำราค่ะเนียนก็แค่ดูว่าจิตเอ่อท่าน เคิดอย่างไรพูดอย่างไรท่านเคยทำความดีอะไรไว้ ในประสบการณ์ชีวิตท่านมีอะไรที่ท่านประทับใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้ท่านพูดแต่สิ่งที่มันเป็นกุศลน่ะซึ่งจริงๆมันก็มันเป็นธรรมะในตัว
ค่ะ
เรียนคิดว่าอย่างนั้นนะคะอย่างเช่นท่านก็จะพูดถึงว่าการที่ท่านได้เลี้ยงลูกให้ทุกคนมีการศึกษาและทำงานทำการได้เนี่ยถือว่าท่าน ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านภูมิใจ นะคะหรือการที่ท่านเป็นคนจีนและสามารถพูดภาษาไทยได้ นะคะท่านก็ภูมิใจมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะที่อยู่ในชีวิตที่ท่านรู้สึกว่า ท่านก็ได้ทำหน้าที่มาพอสมควรแล้วนะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เรียนคิดว่ามันไม่ได้เป็นการบอกว่าท่านจะต้องวางจิตยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เคยมีโอกาสได้ถามท่านเหมือนกันเพราะว่าเราทำเรื่องเผชิญความตายอย่างสงบใช่ไหมคะเคยได้มีโอกาสกลับมาถามท่าน โดยเล่าให้ท่านฟัง นะคะว่าวันนี้เมื่อวานนี้หรือว่าวันก่อนเนี้ยเราไปเข้าคอร์สนี้ไปทำคอร์สอันนี้มานะ แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับบางคนอย่างเช่นบางคนเขาเสียดายที่เขาไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้ เราก็ถือโอกาสคุยกับคุณแม่ไปเลยว่าแม่จะคิดยังไงถ้าวันหนึ่งแม่ตาย แม่อยากให้มันเป็นยังไง
ซึ่งเมื่อก่อนคุณพ่อไม่กล้าพูด
ไม่กล้าค่ะและจริงๆคนจีนถือมากนะคะจะพูดเรื่องตายในบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ค่ะมันเป็นไม่ไม่เป็นมงคลเดี๋ยวจะเกิดสิ่งชั่วร้ายลำพังเดี๋ยวไม่ใช่แค่พูดนะคะใส่ชุดดำยังไม่ได้ ถ้าวันไหนแต่งดำออกจากบ้านนี่แม่บอกไปเปลี่ยนมันไม่เป็นมงคลกับชีวิต ถูกไหมคะแต่ตอนหลังเนี่ยเรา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 เข้าใจเรื่องเรื่องธรรมะมากขึ้นแล้วเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะได้มีโอกาสเตรียมท่านและเตรียมตัวเราด้วยก็จะกลับมาคุยให้ท่านฟังอยู่เนืองๆว่าคุณแม่เป็นยังไงมีอะไรที่ยังไม่อยากเออยังอยากทำแล้วไม่ได้ทำไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่ภูมิใจ แล้วก็ถ้าคุณแม่ตายจะคิดยังไงอยากให้จัดงานแบบไหน
ท่านไม่อึ้งเหรอคะในเมื่อท่านถือ
ปรากฏว่าเอาเขาจริงๆคุณแม่ท่านมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ท่านบอกทันทีเลยไม่ได้รู้สึกเลยค่ะท่านบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนั้น สั่งออกมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะชัดเจนมากเลยตั้งแต่ว่าถ้าป่วยหนักในระยะสุดท้ายนะไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลไม่ต้องสอดท่อไม่ต้องทำนู่นไม่ต้องทำนี่ให้ท่านตายอย่างสงบแล้วก็ไม่ต้องห่วงซุยเผาเรียบง่ายธรรมดาเอาไปลอยอังคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
โอ้ท่านคิดไว้หมดละ
คิดไว้หมดแล้ว
เพียงท่านไม่พูด
ท่านไม่พูด แล้วก็ตุ้ยเชื่อว่า ผู้ป่วยทุกคนนะคะเมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่รู้ว่าชีวิตตัวเองเหลือน้อยจำกัดเขาจะคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่า
ก้าวแรกเนาะว่าใครจะเริ่มต้น
ถูกต้องค่ะนั่นก็เลยถือว่าตัวเองโชคดีที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับพระอาจารย์ไพศาลแล้วก็เลยได้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากท่านเนี่ยค่ะไปพูดคุยกับคุณแม่เป็นระยะนะคะจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราพบว่าคุณแม่ก็พร้อม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะเรื่องราวของพี่ซุยนะคะหรือว่าคุณวรรณาจารุสมบูรณ์ค่ะยังมีต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะคะแต่ว่าประเด็นใจความหลักๆก็คือในเรื่องของอาการดูแล
อืม
คนที่เรารักเนี่ยนะคะในวาระสุดท้ายของชีวิตแต่ว่าพอฟังมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะคะต่อให้ไม่ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเพราะว่าไม่มีใครทราบใช่ไหมคะบางคนเนี่ยอ้ายปกติดีนะ
อืม อืม อืม
อ้าวเจออุบัติเหตุละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ตลอดเวลา
อืม
ไม่ประมาทอย่างที่คำของพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้นะคะเราก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่ได้ติดค้างตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะอ้าย
อืม อืม ครับอืม
นะคะเพราะเรื่องราวของพี่ซุยก็ติดตามต่อกันได้อีกหนึ่งสัปดาห์ในวันเสาร์นะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันครูด้วยอย่างที่เรียนเอาไว้
อ่า เป็นการปิดท้ายที่ยิ่งใหญ่มาก
อ่ายิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวเพราะว่าอาจารย์วศินทร์อินทสระเนี่ยนะคะถือว่าเป็นครูหนึ่งของเราเวลาใครมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะก็จะถามท่านแล้วก็แหม่มไปกราบท่านบ่อยๆหนังสือก็ได้มาล่าสุดเนี่ยนะคะท่านก็ให้เทคนิคการเผยแผ่พระศาสนาเพราะว่าท่านเห็นว่าพวกเราหรือว่าคุณผู้ชมอีกหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็
อืม อืม
มีเรียกว่าเผยแผ่พระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เราจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างไรนะคะให้ได้ประโยชน์นะคะท่านก็บอกไว้ว่าทำได้เนี่ยสามวิธีหลักก็คือว่าการพูดการเขียนการทำตัวอย่างให้ดูเป็นอยู่ให้เห็น
ครับ ครับ อืม อืม
อ้ายเชื่อไหมเหมือนไปกราบท่านนะท่านเป็นแบบนี้เลย
อืม
ทำงานแบบนกอินทรีใช้ชีวิตแบบนกกระจอกนะคะเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะซึ่ง
อืม ครับ
รายละเอียดเนี่ยมีเยอะนะคะอ้าย
อืม
แม้แต่เรื่องของบุคลิกท่านก็บอกเอาไว้นะว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยบุคลิกนี่ก็สำคัญนะ
ครับ
การแต่งกายมารยาทการวางตนเพราะว่าเราจะถูกจับตามองใช่ไหมคะว่า
อืม ครับอืม
เราเนี่ยพูดอย่างไรกิริยามารยาทของเราเรียบร้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
ตัวเราเองนะคะอ้ายก็พยายามนะคะที่จะทำอย่างที่ ท่านอาจารย์ว่าไว้นะคะว่า
ครับอ่า
ทำตัวให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็หมั่นฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่เสมอให้ ธรรมะเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
ครับ
นะคะที่ครูสอน
เมื่อกี้แหม่มพูดคำดีมากอ่ะท่านท่านทำงานอย่างพญาอินทรีแต่อยู่อย่างนกกระจอกแต่พวกเรานี่ที่มีทุกข์คือเราทำงานอย่างนกกระจอก แต่อยู่อย่างพญาอินทรี
ถูกต้องเลยค่ะ
เลยเต็มเป็นทุกข์ไง
ใช่
นะ
ค่ะตอนเนี้ย
อ่ะเปลี่ยนใหม่ปีใหม่นี่เปลี่ยนใหม่
อ่าใช่ซึ่งไอ้ก็เป็นแล้วนะ
ไอ้ก็เป็นแล้วนะฮะนี่ไงแต่งตัว
ค่ะลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
เอานี่เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ที่เรานิมนต์พระมาสวดอภิธรรมเนี่ยก็คือให้ให้เขาได้ถ้าจิตเขายังอยู่ก็ได้ฟังธรรม
อืม ครับ
คนที่มาร่วมงานก็ได้เจริญมรณสติซึ่งมันจะต่างกับทุกวันนี้ที่เราไปงานศพแล้วเราก็เราก็คุยกันจุกจิกจุกจิกใช่ไหมคะเช็คไลน์กันบ้าง
จบจบสาม จบสามแล้วข้าวต้มจะมาละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยยายก็มาถามผมตานหาเนี่ยเอาข้าวอาหารไปให้ตุแล้วก็เราให้พระประกาศชื่อว่าส่งไปถึงใครนะเออ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ถามว่าทำอย่างเงี้ยตาเนี่ยจะได้ไหมถ้าพูดแบบศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ครับถ้าตาทำได้เท่าไหร่ตาก็ได้เท่านั้นยายส่งไปให้ตาไม่ได้เพราะว่าเป็นคนละคนยายก็บอกว่าเอ้าที่ส่งมาตั้งหลายปีนี่แสดงไม่ได้เลย
ทรัพย์สมบัติของเราภายนอกเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ตายเราก็ได้ใช้ถ้าตายมันก็เหลือแต่ว่าอริยทรัพย์ของเราภายในเนี่ย
อืม
เราพร้อมแล้วหรือยัง
คือว่าเวลาที่เรานึกถึงเรื่องความตายเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เราอ่อนโยนกับคนรอบข้าง
อืมค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสทำสิ่งนั้นกับเขาอีกแล้ว